สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel นะครับ
<laughs> วันนี้นะคะเป็นธีมฮาโลวีน
ดู ดูก็รู้ว่าพวกเรากำลังจะไปเล่นสงกรานต์กันแน่นอน
โหชัดมากเลยอะวันนี้นะคะที่หมู่บ้านของมามีนะคะ ก็มีการจัดฮาโลวีนกันเล็กๆน้อยๆนี่เดี๋ยวจะให้ดูการตกแต่งของบ้านเรา นี่คนนี้เป็นคนแจกขนมอยู่หน้าบ้านนะคะ และนี่คือ โจรสลัดตัวน้อย จริง พี่ที
จะหนีสิลูก
โจรสลัดตัวน้อยนะคะ
กับลูกโจรสลัด ปุ๊บ
นี่เรา prop ของเราไม่ธรรมดานะคะ ได้รับการอนุเคราะห์ จาก อนอต <laughs> Trick or treat ขนมเราหมดไปหลายรอบนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้
นี่ก็มีจุบจุบหมดไปแล้ว
มีจะหมดไปแล้ว อีใหม่เอาขนมมาเติมแล้วขนมจะหมด โอ้ยไม่ต้องไปหาเขาไม่กี้ใหม่จะแวะซื้อเราคนเยอะมาก หยิบเลยค่ะ <laughs> เราเจออีกบ้านหนึ่งแล้วค่ะ บ้านนี้ท่าทางจะ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
มีการตกแต่งที่แบบ
วันนี้มัน
พ่อขอยกนิ้วให้บ้านนี้
เหมื อนสวนสนุกเลยอ่ะ นี่มันคือหมู่บ้านหรือสวนสนุกเนี่ย
นี่เรามาดู เลยเอาวิธีไปแล้ว trick or treat เค้กไหมคะเค้กอร่อยนะ เราต้องให้5ดาวค่ะ เมื่อกี้เราพาไปดูบ้าน5ดาวมาแล้วนะคะ
ตอน
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปบ้าน6ดาวเขาตกแต่งอลังการมาก
เดี๋ยวเราสงสัยคำว่า5ดาวของเธอคือจริงๆแล้วคือสูงสุดมันคือกี่ดาวเนี่ย
ไม่รู้เราให้ไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่สูงกว่าเราก็จะให้เป็น7ดาว8ดาวอะไรไปเรื่อยๆนี่เธออุ้มน้องพีเธอบ่นเหรอเธอดูเราอุ้มใครอยู่
เรารู้สึกทำไมลูกหนักจัง น้องพี่เดี๋ยวนี้ไม่เบานะลูก เออจริงเห็นไหมพี่ทีคือยอมให้ปิดตาตลอดเลยอะไม่อยากเชื่อเลย
พิธีมาทางนี้ ทุกคนเราถึงบ้าน6ดาวแล้วค่ะ แม่ค่ะว่าเขามีไอศครีมแจกแม่จะกินไอติม
กินไอติมกับพ่อลูก
เราถึงบ้าน6ดาวแล้วนะคะ เหมือนเป็นบ้านเราเอง
เอาทุกคนมองทางนี้ก่อน
ตอนนี้นะคะ เราได้อยู่บ้าน6ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มามีมุ่งหมายว่าจะมากินไอติม
เรานั่งรอตรงนี้ได้ไหม
给的你啊，康康维维，turn around，
คืออะไร soft serve เหรอ
soft serve
康康。
ไอศครีมไม่อ้วนด้วย
สั่งใครใช่ไหม
เราคือมาตอนตลาดวายมากๆอ่ะคือแบบของหมด ข่าวนะปีหน้าจะไม่พลาดนะจะรีบมา
เอาไปที่มือ
เอฟโทษพ่อ
ทูโทนมาแล้ว
ถือให้
โอเค
ระวังระวังใหญ่ มันเป็นใยแบบยังไง
เดี๋ยวพ่อลองชิมดูก่อน
ขอโทษ โทน อันนี้
หมดแล้วได้เป็นถ้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอคะ ช่วยเหลือสามี
เอาเหรอคะ
ใช่ครับ
แบ่งกัน
แล้วกำลังจะไปบ้านท้ายซอยกันได้ข่าวว่ามีของเด็ดเหมือนสุภาษิตเข็นครกขึ้นภูเขา
ไหนครกขอดูหน้าครกหน่อย
โคกโลก นี่คือโคก โคกเป็นรอยตรงตาเลยเนี่ยเพราะว่าใส่ ไอตัวปิดตาเนี่ย
ปกติจะไม่มีรถมาจอดริมถนนอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ทุกคนก็อาจจะแบบโรดโชว์ออกมากันก็เลย มาแปะตามจุดต่างๆนะ พ่อไม่ไหวแล้วพ่อขอพัก พ่อบอกว่าพักก่อน
พักให้คนอื่นอุ้มก่อน
เราจะไปไหนคะ
เราจะไปอีกบ้านหนึ่งที่เขาลือกันว่าแจกทั้งขนมและของเล่นค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เราต้องวิ่งเดินอย่างเร็วแล้วแหละป่านนี้หมดแล้วมั้งเนี่ย
ของเล่นน่าจะหมดไปแล้ว
แต่งมาเต็มขนาดนี้เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะที่รัก
<laughs> จริงเธอแต่งเต็มจริง
นี่เราต้องมีผ้าปิดตาอีกอันหนึ่งซึ่งเราทำหายไปมันไม่รู้อยู่ไหน
น่าจะอยู่บ้าน
ไม่งั้นเราคงแบบเดินแบบตาเดียวอ่ะ
โหเราถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะเราอยากได้ไฟแบบนี้มากอ่ะปีหน้าต้องมีนะ
อะไรอ่ะ
เก็บของพอดีเลย โอ้โหเป็น trick or treat ที่แบบไอติม โอ้โหพ่อตื่นเต้นมาก
โอเคเจลลี่ชอบด้วย เป็นการผสมผสานระหว่างไทย
Light and Sound เราบอกได้เลย น่ากลัวจังเลย ตรงนี้นะคะที่เราให้บ้านหลังนี้7ดาวเพราะว่า Light and Sound นะคะ เจ้าของบ้านอนุญาตให้เราเข้ามาได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาตรงนี้มีหลุมศพนั่นเองนะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะคะเพราะบ้านเราที่เป็นหัวกะโหลกพูดได้นั้น จืดค่ะพูดเลยจืดไปนิดนึงเลยค่ะ
ไอติมอร่อย
บ้านหลังนี้นะคะ แม่กับพ่อก็คือให้7ดาว ในความ decorate ชอบ ไฟส่องไปบนบ้าน
นี่ฮะ เราไปเดินมาแล้วนะครับรอบหมู่บ้านเสร็จแล้วเราก็ กลับมาถึงบ้านแล้วก็มาป้อนข้าวลูกต่อกองทัพต้องเดินที่ท้อง happy happy
happy มาก
เฮ้ยทำไมวันนี้น้องพีกินเร็วจังเลยอ่ะ
กินล่วงหน้า
ชอบอ่ะลูกน้องพีชอบอ่ะ
มามีป้อนโอ้โหแล้วพี่กินเร็วไว้จะหมดแล้วอะ
มีกินก่อนนะพี่หิวแน่เลยอ่ะ พี่เรา
พี่
อ๋อ
และสำหรับกิจกรรมนะคะ
ไข่
ไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอน เพราะว่าปีนี้เนี่ยฮาโลวีนกับลอยกระทง มันคือเป็นวันเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันต่อค่ะคุณ
ครับ
โอเค เดี๋ยวไปพบกับทีมงานลอยกระทงกันนะคะ อ่ะ เรามาถึงช่วงเวลาที่2แล้วนะคะจากคลิป
ช่วงเวลาที่สอง
ใช่ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นั่นเอ้ยไม่ใช่วะ
วันสงกรานต์ว่าวันสงกรานต์มาจากไหน
วันลอยกระทง
เออแต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันฮาโลวีนกับวันลอยกระทงเนี่ยปีนี้มันคือวันเดียวกันนะมันคือวันที่31แต่ว่า
ไหนดูสิ ที่หมู่บ้านออยจัดก่อน1 วัน
ที่หมู่บ้านออยเนี่ยเขาจัดฮาโลวีนในวันที่30นะครับผม
ใช่ใช่ใช่อ่ะเราดู prop การแต่งตัวก่อนนะคะ นี่หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวให้ทุกคนดูอ่ะจึ๊ดตื้อโอ้โหเท่จังเลยโอ้โห
โอ้
เราก็ไม่ใช่ว่ามีแค่การแต่งตัวนะคะ เรามีกระทงด้วยค่ะอ่ะพ่อเสกกระทง
ใช่ เราจะเสกกระทงมานะ1 2 3
มาแล้
ทุกคนงงเลยว่านี่คืออะไร
ว
What is this โอ้โหไม่กระพริบตาเลยอะดูดิ
น้องมี
อะไรอะเอ้ยอะไรอะน้องพี่
โอ้อะ
นี่คืออะไร
เราจะไป
กินได้หรือเปล่าเหมือนอยากจะกิน
ไม่ได้ลูกของนี่เป็นการลอยกระทงครั้งแรกของน้องแปะเลยนะคะ
ซึ่งที่ที่เราจะไปลอยกระทงนั้น
ก็คือบ่อหน้าบ้านนั่นเอง
ใช่เพราะเราไม่ได้ออกจากบ้านนะครับวันนี้
อ้าเปล่าใช่ลูก
อัพค่ะเดี๋ยวเราให้ลองลูกลองจับกระทงก่อนเนี่ย
นี่ใบตองลูกนี่ใบตอง
นี่เรียกกระทงลูกเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะนี่
แล้วก็เทียนคือเป็นเทียนขนมเค้กอะค่ะ
กระท ง อ่ะ นี่นะฮะข้างใต้ก็เป็น
กาบกล้วย
หยวก เรียกหยวกวะ
หยวกกล้วยโอ๊ยแม่เป็นไรเนี่ยอ่ะลอยกระทงกันดีกว่าอ่ะ
ไปลอยกระทงกันดีกว่าบ่อของเราใหญ่โตลูกสระน้ำมันกว้างใหญ่
ใช่จ้ะ
พระแม่คงคาต้องเป็นพยานแน่นอนอ่ะเพลงมา music
ปิ้ง
เส้นนี้
อ่ะลอยลอยเถอะลอยลอยเถอะไป
อ่ะลอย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 อ่ะลอย นี่นะลูกนะอ่ะลอยเลยลูกฮึบ โอ้โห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  เฮ้ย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 งงงงงอะไรอ่ะอะไรอ่ะช่วยกันจับลูกช่วยกันจับ
เออหนูไม่ต้องลงหนูไม่ต้องลงหนูเอากระทงลงอย่างเดียว
ช่วยกันจับช่วยกันจับอ่ะ พี่ดีจับนี้จับนี้
ลอยกระทงนะคะ
ลอยกระทงนะคะ
อาตือ
เอเฮ ปึ้ง มือพ่อล้วนๆ
โอเคเนี่ยแหละเขาเรียกลอยกระทงนะลูก
ลอยกระทงลูกเสร็จเรียบร้อย
เย้
เอ๊เราจะไม่จุดฟงจุดไฟอะไรๆนะก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะ
เย้ ไม่ต้องหรอก
จุดธูปจุดเทียนไม่ต้องนะฮะ
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราจะได้ลดมลภาวะ
ลด PM 2.5
PM 2.5
ถือว่าเป็นการปิดคลิปฮาโลวีนและลอยกระทงที่ง่ายที่สุด
ค่ะ เรียบๆง่ายๆลอยที่บ้านปลอดภัยนะคะไม่ต้องรถติด
เรียบๆง่ายๆโอเค ครับ
หลานฉันหล่อที่สุดเลย
ครับ
อันนี้แม่ไม่เคยอวยนะคะแม่พูดเรื่ จริงตลอด
คำพูดจาก
แม่ไม่เคยพูดโกหก
คุณย่า
อ่ะลูกงั้นสวัสดีทุกคนก่อน
ทุกคนก็สวัสดีก่อนเร็วทุกคนสวัสดี
ครับ
สวัสดีก่อนเร็วลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทย เอ้ย นั่นมันสงกรานต์นี่หว่า
แม่
บ๊ายบาย
ใช่ลูกใช่ลูก อ๋อ
บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง กดทุกอย่างที่กดได้นะครับ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Beam Oil Channel ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ